สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เกิดอะไรขึ้นไฮโซลูกนัทเคลื่อนไหวล่าสุดให้แอนนาภรรยาสาวเตรียมเซ็นใบหย่าพร้อมข้อความเลิกเล่นใหญ่แล้วจะกลับไปไหนก็ไป ไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย โพสต์เคลื่อนไหวล่าสุดเรื่องเซ็นใบหย่าโดยเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กนัทธนากิจอำนวยว่าเตรียมเซ็นใบหย่าด้วยแอนนา เลิกเล่นใหญ่แล้วกลับไปไหนก็ไป โดยทางไฮโซลูกนัทจะให้แอนนาหทัยรัตน์วิทยาภูมิ ภรรยาสาวเซ็นใบหย่า ก่อนหน้านี้ไฮโซลูกนัทได้โพสต์หลังเข้ารับการบำบัดอาการป่วยว่าจากวันนี้เป็นต้นไปอาจจะใช้เวลา 6-8 อาทิตย์ ถ้าไม่สำคัญจริงๆ จะขออนุญาตไม่รับการติดต่อจากใครนะครับ เนื่องจากผมตัดสินใจจะเข้ารับการบำบัดจากอาการหลายๆ อย่าง เช่นการใช้ยาเสพติด อาการของโรค PTSD ADHD การควบคุมอารมณ์ และอื่นๆ ที่นักบำบัดเห็นว่าสมควร รวมถึงการรักษาสุขภาพโดยรวม ทั้งหมดเป็นการตัดสินใจของตัวผมเอง พร้อมด้วยการสนับสนุนและอยู่เคียงข้างของภรรยาสุดที่รักที่พร้อมอยู่เคียงข้าง เห็นว่าจะออกกำลังกายเพิ่มน้ำหนักด้วย ส่วนเราจะลด ฮ่าฮ่าฮ่า รวมถึงปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้น รวมถึงใครที่รู้ๆตัวอยู่ว่ามีปัญหาใกล้เคียงกัน ลองหาข้อมูลดูนะ ที่ดีๆ สวยๆ ดั่งรีสอร์ทก็มี ส่วนใครที่ไปปายในช่วงนี้ ถ้าเจอกันทักทายด้วยนะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจมาตลอด แล้วพบกันใหม่ครับ ปล.จริงๆ เล่นโซเชียลได้นะ ยังสามารถใช้โทรศัพท์ติดต่อโลกภายนอกได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ถึงกับจะหายไปเลย ตั้งใจจะรีวิวอยู่ว่าไปอยู่แล้วเป็นยังไง ตื่นเต้น และมีความสุขมากที่จะได้ไปมากๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ